พู้นน่ะ เต็มกะต่าล่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ โธ่ หัวมันใหญ่กว่าแขนอีก นี่คือหนทางจะไปขุดมันนะครับ เคลลี่ก็จะไปด้วย เออ ตบมือสนุกดีเคลลี่ โอ้โห รถโยก รถโยก พู้นน่ะ เคลลี่ เคลลี่มันจะไปขุดมันนี่นี่ เคลลี่จะไปขุดหัวมันนะครับ ขุดมันนกนะครับ ดูถนนสิครับ พู้นน่ะ นี่ละทาง พู้น ว้าย
เดี๋ยวฉี่จะราดเคลลี่ ฉี่จะราดเลย
เคลลี่จะขุดมันกับแม่เด้ ขุดมันพู้นน่ะ โอ้ย พู้นลูกน้องเต็มเลยทางหลังรถพู้นน่ะ ลูกน้องเคลลี่หลายคักข้างหลังพู้นน่ะ สิไปขุดมัน
เป็นลูกพี่
เคลลี่เป็นลูกพี่
เป็นลูกพี่
พู้นน่ะ ห่อข้าวกับน้ำพร้อม นี่ลงรถเลยนะครับ จะไปขุดมันแล้วนะครับ ไปขุดมันเด้อ ไปเลยเด้อนี่ เข้าป่าเข้าดงไปเลยเด้อนี่ อัพ อัพ พู้นน่ะ พู้นน่ะ มาเด้อพี่น้อง ไปขุดมันเด้อ พู้น โอ้ย พู้นน่ะ ให้รถมาส่ง นี่ พู้น ห่อข้าวมานำพร้อม ป่าดงป่ามัน พู้นน่ะ บุกป่าบุกดง โอ้ นี่เด้เครือมัน นี่ นี่ เอาปลูกไว้นี่บ่ เอาไว้นี่บ่ข้าว ใส่เครือมันอยู่ไสบัด มึงสิไปขุดจังได๋ ป๊าด ขย้อนแต่หมู่มึงเนาะสู เขาคือจะมาขุดได้เนาะ มึงว่า มานำเขาซื่อๆ เด้อ ขุดบ่ได้ดอกเด้อ
มื้อใดสิพาไปขุดมันก็ทำขุดบ่เบิด โอ้มึงยากนำยายยายมามึงบ่ได้ไปขุดมันน้อเออว่า เอาบ่แม่น
แม่นบ่
อืม อุ้ย ศูนย์
โอ้นี่บ่
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อือ โอ้ยใจหยังดอกปักขี้อ่นปักเก็บ
หากไปหากตอน
โอ้ขี้ดินมันจังซี่เนาะ
ที่ดินมันขุดง่าย
มันก็ขุดง่ายเนาะ
คันแม่นคือโคก50
กูคิดว่าขี้ดินมันเป็นขี้ดินดากนะ
แอ่งบ่ลงคันคือโคกหา
อันนี้ขุดขี้ดินมันพุย
เอาแต่หากใหม่ไว้หัวมันก็ได้
พุ่นนะ หัวนี่คือสิใหญ่เนาะอุ้ยมีหน้าล่ะมันหัวใหญ่ขี้ดินมันเป็นจังซี่
หาถ่ายคลิปหรอกพ่อใหญ่ ถ่าย YouTube หาถ่ายหยัง
เอามาเบิดนั่นล่ะ
ยาบ่ค่ะ
บ่ต้องเอา
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เออ อันนี้หัวหน่อยเนาะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่นี่ อันนี้หัวหน่อย
อืม
เอาขึ้นมาเลยอู้ดพุ่นนะ หัวมาเยอะมาได้เลย นี่คือสีมืออุ๊ย มันสุดบ่อุ๊ยน่ะ
อืม
บ่สุดโอ้ยังตั้งหลายบ่อุ๊ยมึงอ่ะ
บ่สุดเพราะว่ามันเหงาไหม
พูดน่ะ เบิ่งว่าหัวทอกแขนนี่
นี่ไง คือสับลงไปมันไปตำเหงาใหม่ตุกติก
เนาะ สร้างมันหันเปิดเกิดใหม่อุ๊ย
เกิดที่ไหน
ขุดในป่าในดงพุ่นน่ะ เอาไปดิขุดมาพุ่นน่ะ มันคักมันแน่พุ่น คุ้มเดียวป๊าดเต็มกระตาเลย พุ่นนะ โอ้ย พุ่น โอ้นะ ขุดมันหลุมเดียว ได้เต็มกระตาละ มาขุดยังบ่ทันได้พอครึ่งชั่วโมงซ้ำ อู้ลมแฮง
มันสิไปอยู่บ่ลมแฮงนี่หยังว่าไปโลดมันได้อายุแล้วโอ้แม่ใหญ่มันบ่สุด ถือแต่ตอเอ้ากินเองเฮาซุนี่
อ๋อ บ่สุดช่างมัน ขุดมันอยู่มันเดียวนี่ ได้หลายแฮง เตรียมศอกกูซะเนาะ โอ้ คุณนะเบิ่งหน้าคนขุดกับหน้ามัน
สวยงามมากใหญ่เท่ากัน
อันนี้บ่มีหากบ่มีหางใหม่เนาะ
อืม
มันก็ขุด
ดากมันเดาน้อยนึง
เอาอีกกระตามันเลยเข้าพุ่นนะ
แม่ใหญ่เจ้ามาแต่ไสเจ้าคือป้ะลุ่มพุ่มพัวแท้แม่ใหญ่
พุ่นนะ เฮ ยพุ่นนะมึงตินะ พุ่น
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พุ่นนะ มึงตินะ
เบิ่งมันแน่ยายอู้เจ้าคือขุดมันหมานแท้
พุ่นมีแต่หัวใหญ่พุ่นนะ
ปาดพุ่น
ว้า
เปิดคนกะใหญ่มันกะใหญ่
เอามาแลกเขาเด้อ คนกันใหญ่มันกันใหญ่ พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ ไปบันไดละอุ้ย พุ่นนะ ว้ายอุ๊ย มันขุดอยู่ไสเห็นยินเสียงตุบๆ โอ้ย หาขุดมันเด้อพี่น้อง
นั่นเอาไปว่างไว้ให้
โอ้มันเอามาวางไว้นี่บ่ พุ่นนะ เสบียงก็มีเด้อ นี่ เบิ่งเสบียงนี่ ว้า พุ่นนะ มีทุกอย่างเลยเออ โอ้ย หอบมาอีกนะ หอบบางใหญ่เลย เบลอเลยพุ่นนะอุ้ยหัวใหญ่เท กอกลงนี้ นะหัวมันพูนนะ ป๊าด มีแต่หัวยาวๆอีวินไปทางใดบุ มันอู้อันนี้หัวใหญ่แฮง เต็มตาเลย
จึงเลือกออกหัวหน่อยกับหัว หน่อยมันอยู่นี่ละ
ขุดมันแล้วเบิ่งหน้าแดงคือเลย ขุดมันแล้วก็กินข้าวได้บาดที่นี่
ขาว
กินข้าวที่ป่าที่ทุ่งนา
ปลาทูตัวใหญ่ๆ
เออ กินข้าวในป่าพี่น้อง
แจ่วจ้ำเบ๊ะจ้ำเบ๊ะ
พูดนะเพิ่นเฮ็ดปานน่ะเพิ่นขุดมัน <laughs> ขุดมันได้เต็มกระตาสองกระตา กินข้าวจำแจ่วนี่แซ่บ
คือจังขวบขวบอยู่แต่เหิงคือบ่ฮอดจักเทื่อ
นี่ห่อแหนมอยู่อุ้ย
มันเป็นตาสมได้ยังไง
บ่สมดอก
สู่เจียวเฮาได้อยู่บ่
แจ่วกะเทน้อยหน่อยย่านมันเบิดสม
ยาย อยู่บนพี่
มันย้ำมาให้อยู่เข้าไปนั่งนำเลย ที่ดินอุ้ย
เอาไปลูกเอาไปกิน
เอาไปตองลงโอ้นึงเอาไปเห็นงามข้างนอกลงไหม
เก็บเอาคือเก่า
ลงได้หลายเกลียวน่ะนะ
เพราะงาใหม่
พูดนะ
อิหยัง
พูดมาอีกเลยหอบมาอีกเลย มัน
หักเบิด
นั่นแหละกล้องไว้ไม่ค่อยเมียนที่เขา
โอ้กินโดด
ใส่มา
นี่ปลาทู
ปลาทูอยู่บ้านหิว
เลี้ยงเจ้าเลี้ยงไป เจ้าสิบ้านสิหา
ไปจังสิ แหน่หักขุดได้แล้วก็หักเบิดก็อันงาใหม่
พูดนะ ปลาแสบเนี่ย
มันอัน บางเครือมันก็เป็น
มันลงเป็นอันนี้
มันเป็นแซง
เออมันลงเป็นแจ้งมันเลยบ่งาม
มันก็หัวน้อย แต่ว่าหัวหน่อยได้แต่แสบกว่าหัวใหญ่
แหนม
ทั้งหลายแต่ขุดบ่ถึงแม่ใหญ่เอ้ยมันนั่งเครือใหม่
มันขุดเบิดระบาแจน่ะ
ฮะ
มองหัน แจนั่นตัวแหง
แต่ว่าเขาขุดไปหลายเติบเหลือขุดจ้ะเครือใหญ่ๆ
มึงโทรพ่อใหญ่มึงหรอบ่
พอแล้วพอแล้ว ไม่ร้ายหรอก
มันหลายได้คืออันบกหยุดเลยอันไหนนี่ทั้งฝุ่นแห้งทางเขาแห้งเนาะโอ้ยเนาะ อันที่เฮาอันเขามาที่แรกนะมองกด ก็โจทย์ทั้งฝุ่น ขวนเด้อุ้ย
ขวน
บ่ ว่ามันอัน
เอาให้ขนม
ว่ามันกินขวน บ่กิน บ่ทันอยาก กินน้ำบกน้ำบก เนื้อปลามันเห็นกินไปเสีย คนเครือมัน อู้ สุด อยู่ทางพุ่น อยู่พุ่นก็หลาย ทางย่างออกมา แต่ว่ามันอีกรอบหน้านี่ขุดบ่ได้ดอก
บ่เห็นเครือมันแล้ว
เครือมันขาดเด้
เห็นแต่เครือมันเริ่มจะว่าหาอันหนอนมันบ่เห็น
นี่เสียดายเครือของงาน มันลงเนี้ย กอเผ็ด
มันลงฟังผมก็คุยไปจ้ะ
แม่นบ่ ได้บ่ครับ
ฟังอะ กับเขาเจ้าขุดแน่ แต่เทื่อก่อน
จ้ำแจ่วปลาเนาะ แจ่ววัด <laughs> เพิ่นหอบมาให้ตั้งเบิดเลยนี่
มันหอม มันก็แซ่บเลยเนาะ เอาไปตำแจ่ว
ก็มาเอาเมื่อน่ะ จะว่าจะหาเลย
มันคักบ่
เดี๋ยวไปอยู่ข้างๆ บ่ ป๊าโธ่ นี่อุ้ยหาบ่ขึ้น
หาบ่ขึ้นนี่เลย
มันหักเด้อมึง
พาเราออกไปทั้งที่
เป็นหน้ารถมารับแล้ว กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว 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 คุณนะ โอ้โห นี่คือมันนะ นี่คือมันขุดได้นะ ขุดเองนะเนี่ย <laughs> ผู้ใดบ่เชื่อกะซ่างขุดเอง <laughs> เอาเว้ย พูนะ ปะโถ พูนะ ไปแล้ว ไปแล้ว